ศาลเยาวชนเพชรบูรณ์ภูนิเวศ ดำรงเจตนารมณ์สมศักดิ์ศรี ให้โอกาสเยาวชนเป็นคนดี เป็นศักดิ์ศรีครอบครัวสู่สังคม ศาลเยาวชนเพชรบูรณ์เพิ่มพูนผล สิ่งมงคลคู่บ้านช่างงามสม สมเด็จองค์ปฐมน่าชื่นชม อภิรมย์เมื่อกราบไหว้สบายใจ
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีแนวคิดร่วมกันเพื่อสร้างห้องประชุมอเนกประสงค์ให้เหมาะกับการใช้งานในองค์กร ห้องประชุมเป็นพื้นที่สำคัญภายในองค์กร เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ดำเนินกิจกรรมสำคัญ ทั้งการแลกเปลี่ยนความเห็น การตัดสินใจในประเด็นสำคัญ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นภายในห้องประชุมทั้งสิ้น ห้องประชุมแต่ละประเภทมีวัตถุประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกัน ที่มีอยู่อาจคับแคบ ไม่อาจตอบสนองตามความต้องการเท่าที่ควร การปรับปรุงให้เหมาะกับการใช้งานในองค์กรจึงสำคัญ ด้วยเหตุนี้ ปัจจุบันยังไม่มีงบประมาณสนับสนุนจากทางราชการ ดังนั้น นางสาวพิชชาภา สาครมณีรัตน์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงมีดำริเริ่มต้นโครงการปรับปรุงพื้นที่โรงอาหารที่มีอยู่ให้เป็นห้องประชุมอเนกประสงค์ เพื่อใช้รับรองข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ทั้งนี้ ภายใต้การดำเนินงานโดยคณะผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2565 โดยมีผู้ร่วมสนับสนุนงบประมาณหลักในการนี้ คือ นางศิรินทา ศรีป้อ ประธานผู้พิพากษาสมทบรุ่นที่ 7 และนายวิทยา พัชรพานิช ประธานคณะทำงานการปรับปรุงห้องประชุมอเนกประสงค์ มณีเทวาสโมสร ทั้งนี้ยังมีผู้ร่วมบริจาคเงินสมทบในโครงการนี้ ได้แก่ ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมในหน่วยงาน คณะผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์รุ่นที่ 7 ผู้ประนีประนอมคดีครอบครัว และอดีตผู้พิพากษาสมทบหลายท่าน รวมถึงบุคคลภายนอก ซึ่งได้ใช้งบประมาณในการปรับปรุงอาคารทั้งสิ้นรวม 600,000 บาท ทั้งนี้ มณีเทวาสโมสร ได้จัดสร้างเป็นห้องประชุมอเนกประสงค์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยชื่อ มณีเทวา เป็นดอกไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานชื่อไว้ อยู่ในวงศ์ไม้ล้มลุก ลักษณะเป็นกอขนาดเล็กคล้ายหญ้า ดอกมีสีขาวออกเป็นช่อ ตั้งจากโคนกอสูง 5-15 เซนติเมตร ลักษณะเป็นก้อนกลมที่ปลายยอด ผลเป็นผลแห้ง ชนิดเมื่อแก่แล้วไม่แตก ขึ้นตามพื้นที่โล่งชุ่มชื้น หรือชายป่าโปร่ง ในภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
สำหรับความเป็นมาของการสร้างอาคารมณีเทวาสโมสรนั้น เริ่มมาจากการที่ท่านผู้พิพากษาสมทบท่านจุรีรัตน์และท่านจันเพ็ญได้ มาเสนอโครงการนี้ เนื่องจาก มองว่าอาคาร ศาลที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้น ห้องประชุม เล็ก สามารถบรรจุคนได้เพียง 30 คน แต่หากสร้างอาคารอเนกประสงค์ใหม่นั้นอาจจะสามารถบรรจุคนได้ถึง 60-80 คน และเนื่องจากในปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงครบ 90 พรรษา จึงได้เริ่มสร้างอาคารนี้ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวง อาคารนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้พิพากษาอาวุโส ท่านผู้พิพากษา ท่านผู้พิพากษาสมทบ ท่านผู้ประนีประนอม ข้าราชการ ในศาลตลอดจนบุคคลภายนอก ชื่อของอาคารอเนกประสงค์นะคะ เป็นชื่อดอกไม้นะคะที่พระพันปีหลวงท่านพระราชทานนามไว้ ท่านเห็นว่าเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามน่ารัก ท่านจึงได้พระราชทานชื่อไว้ว่ามณีเทวา และเนื่องจากอาคารของเรานั้นสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา จึงได้นำชื่อ มณีเทวา ซึ่งเป็น ดอกไม้ที่ท่านพระราชทานนามมาเป็นชื่ออาคารของเราค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่ง ก็ตรงกับ คำขวัญของท่านประธานศาลฎีกา ซึ่งมีคำขวัญว่ารักศาลร่วมใจ รับใช้ประชาชน ก็ขอขอบคุณทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสิรินทราศรีป้อนะคะ ประธานผู้พิพากษาสมทบรุ่น 7 ค่ะ แรงบันดาลใจก็คือว่าตลอด 20 ปีอยู่ในสถานที่คับแคบนะคะ แต่เดิมก็จะเป็นตึกแถว แล้วก็มาที่นี่ก็ห้องประชุมก็เล็กมาก แล้วก็เวลาจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่สำหรับเด็กศาลเยาวชนนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มาเยี่ยมเยียนศาลเราเนี่ยก็จะไม่มีห้องเราต้องไปเช่าห้องไปเช่าสถานที่อื่น แต่ว่าตัวสิรินทราเองก็เห็นว่า ศาลเราสถานที่เนี่ยเหมาะสมที่สุดนะคะที่จะ สร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อยากจะเฉลิมพระเกียรติให้กับพระพันปีหลวงของเรานะคะ ห้องนี้นะคะอาคารนี้เกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจแล้วก็จากทรัพย์ที่เราสามารถที่จะรวบรวมกันได้ ก็สิ่งอะไรที่ทำได้เพื่อศาลเราเพื่อประเทศชาติเพื่อเด็กนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้ร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่นี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิทยาพัชรพานิช ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติ และปลาบปลื้มยินดีอย่างยิ่ง ในการที่มาเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ร่วมกันสร้างอาคารมณีเทวาสโมสรแห่งนี้ให้กับ เด็กและเยาวชน ในการสร้างอาคาร มณีเทวาสโมสรครั้งนี้เนื่องด้วยเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายแต่เราไม่มีสถานที่เพียงพอที่จะรองรับในการใช้งาน หากแต่ว่าเรา มีอาคารของเราเองเราก็จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมทำกิจกรรมที่ศาลได้อย่างเต็มที่ศาลและพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคน จึงร่วมแรงร่วมใจกัน จัดสร้าง รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวจึงทำสำเร็จขึ้นมาณวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ความเป็นมาว่าทำไม ศาลเราอ่ะจะทำอะไรกิจกรรมอะไรเนี่ยจะต้องไป เช่าที่โรงแรมหรือว่าขอจาก หน่วยราชการอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเรามีของเราเองก็น่าจะดีเล็งถึงประโยชน์ ก็เลย เริ่มต้น กันมาความสำเร็จนี้ ก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วน ในอาคารนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นท่านพิชภาสาครมณีรัตน์แล้วก็ท่าน ผู้พิพากษา ทุกท่านแล้วก็ท่านประธานท่านพิทยาและรองประธานแล้วก็ทีมบริหารทั้งหมดที่เริ่มต้น ตั้งต้น แล้วก็ท่านอื่นๆ ตามมาจนสำเร็จได้รับประโยชน์มากมาย กราบขอบพระคุณมากค่ะ
กับผมนายพงศกรลีลโรจน์รองประธานผู้พิพากษาสมทบในการจัดอาคารมณีเทวาสโมสร ในครั้งนี้ผมมีความยินดีมากที่ว่าที่เราเห็นอาคารเมื่อก่อนเป็นอาคารห้องอาหารที่เก่าๆนะครับและตอนนี้เราได้จัดขึ้นมาเป็นอาคารมณีเทวาที่สมบูรณ์แบบที่เป็นเกียรติกับศาล เยาวชนและครอบครัวของเรานะครับ ผมได้เห็นว่าการที่จัดอาคารมณีเทวาสโมสร เหมาะแก่การใช้ประโยชน์ของศาลเป็นอย่างยิ่งครับผม
ค่ะจันเพ็ญสุริยาวงศ์นะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ มีความ ภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ปรับปรุงอาคารมณีเทวาสโมสรนะคะ เพราะว่า คือจากการที่เราได้พูดคุยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะอาคารเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็เป็นอาคารที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้กับส่วนรวมนะคะ เป็นประโยชน์แก่ศาลเยาวชนนะคะ เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้เยอะเลยจากการใช้อาคารหลังนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของการก่อสร้าง ปรับปรุงอาคารมณีเทวาสโมสรนะคะ ต้องขอบคุณท่านหัวหน้านะคะ ท่านประธานแล้วก็ท่านผู้พิพากษาสมทบทุกท่านเลย แล้วก็ทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะคะ ได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
มณีเทวาสโมสร ห้องประชุมอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ตั้งแต่การประชุมจนไปถึงการเวิร์กช็อป กิจกรรมด้านงานพัฒนาเยาวชน การออกแบบตกแต่งภายในจะมุ่งเน้นไปที่ความยืดหยุ่น สะท้อนอัตลักษณ์ขององค์กร มีขนาดห้องที่ใหญ่และจำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้น ด้านความปลอดภัย มีระบบตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดเหตุลัดวงจร พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงในอาคารพร้อมใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งทำให้เกิดความสูญเสียได้ การออกแบบด้านเทคโนโลยีจะมุ่งเน้นไปที่การนำเสนอข้อมูล มีการติดตั้งระบบโสตทัศนูปกรณ์ที่ทันสมัย เชื่อมต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ และหลักวิศวกรรมเสียง เพื่อให้การสื่อสารภายในห้องมีคุณภาพมากที่สุด สามารถใช้เป็นห้องประชุมแบบบอร์ดรูมสำหรับการแลกเปลี่ยนความเห็นของผู้บริหาร คณะผู้พิพากษาสมทบ บุคลากรในหน่วยงาน หรือการประชุมร่วมกับบุคคลภายนอก และประโยชน์สาธารณกุศลด้านต่างๆ เป็นต้น มณีเทวาสโมสร ห้องประชุมอเนกประสงค์ โดยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลและคณะกรรมการผู้พิพากษาสมทบ มีกรอบแนวคิดในการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ โดยคำนึงถึงภาพรวมและความจำเป็นในการปรับปรุงอาคารที่ชัดเจน ทำให้งบประมาณถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการรองรับกิจกรรมต่างๆ สมดั่งดอกไม้ มณีเทวา ที่มีสีขาวก้อนกลม ผลแก่แล้วไม่แตก เปรียบเสมือน ความสะอาดโปร่งใส ยุติธรรม เข้มแข็ง และมีแต่คุณความดี บัดนี้ได้เติบโตเพื่อรับใช้ภารกิจต่างๆ เป็นตำนานร่วมไปกับข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ สืบต่อไป ห่วงใยกัน เพื่อสร้างฝัน บันดาลใจ ให้โอกาส พัฒนา เปี่ยมเมตตา คุณธรรม ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ ทำงานจริงจัง บริการจริงใจ โปร่งใส ยุติธรรม